ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง style fadd นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 16 นะครับ มกราคมนะครับ ก็เป็นช่วง ใกล้ๆหวยออกนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องออเดอร์นะครับ ผมก็จะมา ถ่ายให้ดูนะครับ เกี่ยวกับ มีเพื่อนๆนะครับ ถามมานะครับ ว่าพี่วาง ของยังไงนะครับ ไม่ให้ มันหกนะครับ ไม่ให้มันเลอะนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมีวิธีการ วางของยังไงนะครับ แต่ละออเดอร์นะครับออเดอร์มากออเดอร์น้อยนะครับ ผมจะวางของยังไงนะครับ ไม่ให้ มันหกเลอะเทอะนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ไปดูออเดอร์กันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เป็นออเดอร์อะไรมั่งนะครับ ก็ น่าจะ อาจ ถ้าโชคดีก็ อาจจะได้เค้กนะครับ เพราะว่าวันก่อนผมก็โดนเค้กไว้นะครับ แต่โชคดีหน่อยคือมันเป็นเค้กไอติมนะครับเค้กนี่คือผมก็ยัง ไม่เก่งนะครับ เพราะว่าพี่บางคนเขาบอกให้ถือนะครับ แต่ของผมไม่สามารถที่จะถือได้นะครับ เพราะว่า รถผมมันมีคาร์ดนะครับ ก็แขวนคางนี่ผมว่ามันไม่น่าจะรอดนะครับ ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็แนะนำกันมาใน เพจในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ว่าวันนี้จะเจอออเดอร์อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์นี้นะครับ ก็มีไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มีของ อันนี้ถือว่ายังน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าผมจะเอาลง กระเป๋ายังไงนะครับ กระเป๋าผมก็เป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ ของ foodpanda นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรา ผมจัดกระเป๋าแล้วแหละ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไข่ลงไปนะครับ กระเป๋านี้ใส่ไข่ได้พอดีนะครับ แผงหนึ่งนะครับ โอเคครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าผมจัดกระเป๋ายังไงนะครับ ก็ในนี้นะครับ ผมก็เอาไข่ไก่นะครับ30 ฟองนะครับ นี่นะครับ ก็วางลงไปได้พอดีนะครับ ก็จะเหลือที่นิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาขนมปังวางนะครับ ก็เบาๆนะครับ เราวางได้นะครับ ส่วนจะมีไก่นะครับ อีก3แพ็คนะครับผมก็ใส่กระเป๋าเก็บความเย็นนี่นะครับ ก็ ใส่ไว้ในนี้นะครับ โอเคครับนี่นะครับกระเป๋า foodpanda นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่2นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางนะครับ อันนี้มัน ไม่ยากนะครับ ก็คือเราก็วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็มีถุงเดียวนะครับ ก็ พยายาม ไม่ให้มันไหลนะคะก็เอาตัวหนีบไว้นะครับนี่นะครับ มันจะได้ไม่กลิ้งนะครับ ประคองไว้หน่อยเดียวมันก็อยู่แล้วครับนี่ครับ อย่างนี้ครับ มันก็ไม่ไหลแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็ไปส่งลูกค้ากันนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ รับอาหารนะครับก็ ตอนนี้กำลังรอพิซซ่านะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ มาดูนะครับว่าการเก็บ พิซซ่าของเรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับอยู่ที่โรงแรม เดอะการ์เด้นนะครับก็มารอพิซซ่าอยู่ ก็ตั้งแต่รู้ว่าต้องทำ ภารกิจนะครับ วิธีการ จัดกระเป๋าในการส่งอาหารนะครับก็มีแต่ออเดอร์ มาเพื่อให้ทำคลิปเลยนะครับ เมื่อเช้าออเดอร์แรกก็เป็นไข่ไก่นะครับ ออเดอร์นี้ก็เป็นพิซซ่านะครับก็ ออเดอร์ที่ไรเดอร์ไม่ชอบนะครับก็จะเป็นเค้กนะครับ เค้กอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็จะเป็นซูชินะครับ อันดับสามก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ แล้วก็พิซซ่านะครับ มีอะไรอีกก็ประมาณนี้นะครับก็ ออเดอร์พวกนี้นะก็คือเรา ห้ามวางเอียงนะครับถ้าวางเอียงเมื่อไหร่นะ มันหน้าพิซซ่ามันก็จะเละนะครับ ก็เหมือนซูชินะครับเหมือนไข่ไก่นะครับวางเอียงมันก็จะแตกนะครับ แล้วก็ ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าออเดอร์นี้เราจะ วางกันยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนจัดกระเป๋านะครับ ไป นี่ก็ได้รับอาหารมาแล้วนะครับก็เป็นพิซซ่านะครับ กล่องค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็มีเซตข้าวอีก2กล่องนะครับแล้วก็เป็นไก่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ ครับอันนี้ก็รับออเดอร์มาแล้วนะครับก็เป็น กระเช้าสกอตนะครับ ก็ เหมือนรู้อะครับว่าวันนี้ผมจะถ่ายคลิปนะครับก็ มันรู้นะครับว่าผมจะถ่ายคลิปก็ จัดเต็มเลยครับวันนี้ก็ ออเดอร์แต่ละตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดกระเป๋ากันนะครับ ครับนี่ก็ ใส่ลงไปในกระเป๋าเลยนะครับอันนี้ยังดีนะครับได้แค่กระเช้าเดียวนะครับบาง ออเดอร์บางคนนะครับได้ 4-5 กระเช้านะครับ ก็ของผมได้กระเช้าหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ ก็ปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เปิดไว้งั้นแหละครับโอเคครับ
ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีออเดอร์เข้านะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าวิธีการเก็บของผมนะครับ ก็อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก็มีที่ผมใช้วันนี้ก็จะมีคลิปนะครับ ครับ เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับ ก็ซื้อมานะครับ ตัวละ 5 บาท 10 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็นี่ครับ ก็เป็นคลิปนะครับที่ผมซื้อมานะครับ เอาไว้หนีบนะครับ กันมันไหลกันมันเลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับไรเดอร์ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นของที่ไรเดอร์ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ต้องมีนะครับนี่ครับที่วางแก้วน้ำนะครับ เพราะว่าไม่มีนี่คืออันตรายนะครับ ของผมก็เป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ ประมาณ 6 แก้วนะครับ ถ้าเราได้ออเดอร์มากกว่านี้นะครับ เราก็เอาตัวคลิปหนีบนะครับ ก็หนีบหูหิ้วที่แก้วน้ำไว้นะครับไม่ให้มันขยับนะครับ ก็
ครับ เดี๋ยวไปออเดอร์ต่อไปนะครับ
ครับพิซซ่าเมื่อกี้นะครับ ที่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ประมาณ 3-4 ถาดนะครับ ผมก็ใส่เหมือนเดิมครับ ก็จะล้นๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราใส่ได้อยู่นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ ครับก็จบกะไปแล้วนะครับสำหรับfoodpanda นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็สรุปยอดของวันนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือการจัดกระเป๋านะครับ ในการส่งอาหารนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ไปดูจำนวนออเดอร์นะครับ ว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตามข้างล่างนี่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ใครต้องการให้รีวิวหรือคอมเมนต์เรื่องอะไรก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมก็จะอัดคลิป แล้วก็มาลงให้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับ fooddelivery นะครับ ก็มีเวลาก็จะมาถ่ายให้นะครับ